สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของหุ้นกับคริปโตลงทุนอะไรดีนะครับ ทรัพย์สินแต่ละอย่างเนี่ยมันล้วนมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน เรามาพูดถึงสิ่งที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือคริปโตเคอเรนซีตัวคริปโตเนี่ยกระแสตอนนี้เนี่ยมันก็จะแรงๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะมีเพื่อนๆใน Facebook เนี่ยโพสต์กันเต็มไปหมด เรื่องคริปโตมันเป็นกระแสที่เป็นเทรนด์เฉยๆ ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้งานจริงๆ หรือว่าใช้จริงๆเนี่ยน้อยมากๆนะครับทุกคน และที่สำคัญตัวคริปโตมันไม่ได้มีพื้นฐานเหมือนหุ้น และต่อให้มีเนี่ยมันจะมี story นู่นนั่นนี่ขึ้นมาก็ตามนะครับทุกคน มันก็ไม่ได้เป็นปัจจัยที่ทำให้คริปโตเนี่ยขึ้นหรือลงหรือว่ามีราคาเคลื่อนไหวยังไง ผมเรียกมันว่าทรัพย์สินแห่งความศรัทธาแล้วกันนะครับ เมื่อคนเชื่อว่ามันจะเป็นเทรนด์ในอนาคต เมื่อคนเชื่อว่ามันจะใช้ได้ในอนาคตอันใกล้ๆอันเร็วๆนี้เนี่ย ถ้ามีคนเชื่อแบบนั้นราคามันก็จะขึ้น ถ้าเกิดว่ามีคนเชื่อเนี่ยเม็ดเงินของคนที่เชื่อในสิ่งนี้ มันก็จะไหลเข้ามา ไหลเข้ามา ไหลเข้ามา มันก็เลยทำให้ราคาที่ต่ำๆของคริปโตณตอนนั้นเนี่ยถูกดันราคาขึ้นมา เพราะกองทุนต่างประเทศ คุณอีลอน มัสก์ หรือว่ากองทุนอื่นๆที่อยู่ทั่วโลกเนี่ยเขาแบ่งเงินมาซื้อ มันทำให้ราคาเนี่ยถูกดันขึ้นไปสูงกว่าปกติที่มันควรจะเป็น แล้วก็พอมันเป็นกระแสเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็แห่กันเข้ามาลงทุน ซึ่งจุดที่หลายๆคนเข้าเนี่ยก็คือสูงไปแล้ว ถ้าเกิดว่าล้านห้าขึ้นไปใช่ไหมครับ ตัว Bitcoin เนี่ยถ้าซื้อในราคาล้านห้าขึ้นไปเนี่ยถือว่าสูงผิดปกติไปแล้ว นี่คือซื้อในราคาที่สูงเกินไป นั่นหมายความว่าถ้าคนให้ค่ามันก็จะขึ้น ถ้าคนไม่เห็นค่ามันก็จะลง ด้วยความที่ว่ามือใหม่หลายๆคนเนี่ยก็จะไปติดตามเพจที่เขาให้ความรู้บ้าง หรือว่าให้ความมอมเมาบ้าง ผมพูดอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีเพจที่แบบว่าถ้าคุณออมเงินในเหรียญ Bitcoin หนึ่งปีผ่านไปคุณจะได้เงินเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณใส่เงิน สามพัน ลงไปในเหรียญนั้นเหรียญนี้จะได้เงินเท่าไหร่ บวกมา สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกมา ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกมา พันเปอร์เซ็นต์ บวกมา หมื่นเปอร์เซ็นต์ นี่คือคอนเทนต์ที่เรียกได้ว่าไม่ได้ให้ความรู้กับมือใหม่ แต่เป็นการทำร้ายมือใหม่มากกว่านะครับ อันที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองดีๆ ถ้ามันขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ ได้ มันก็ลงเป็น พันเปอร์เซ็นต์ ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือความเสี่ยงของตัวคริปโต ตั้งแต่ผมศึกษาคริปโตเนี่ยผมเข้าใจมันอยู่แล้วว่าความผันผวนของมันสูงมากๆ ตั้งแต่แรก ผมถึงแบ่งเงินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากพอร์ตการลงทุนทั้งหมดมาลงในคริปโต และผมใส่เงินที่แบ่งมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมใส่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็คือแบบเป็นเงินที่น้อยมากๆ เพราะตามความจริงนะครับ ถ้าเป็นจิตวิทยาการลงทุน ถ้าคนอื่นเห็นเพื่อนๆใน Facebook เห็น หรือว่าคนทั่วไปเห็นแล้วเนี่ย มันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่าฟองสบู่นะครับ ก็คือ bubble เป็นเหมือนหุ้นเลย คริปโตจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคนเห็นเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้มูลค่าของบางอย่างเนี่ยสูงขึ้นไปเกินกว่าที่มันจะเป็น นี่คือคริปโตนะครับ ข้อดีของคริปโตคือถ้าเข้าถูกจังหวะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าที่ต้นเทรนด์ก็คือมันเพิ่งกลายเป็นขาขึ้น แบบนี้คริปโตจะได้กำไรแบบเยอะมากๆ ไรที่ว่าได้เป็นพันเปอร์เซ็นต์ ได้เป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ แบบที่เขาโฆษณาโอ้อวดทุกคนเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากำไรเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็คงขายไปแล้ว เราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นถึงเท่าไหร่ คนที่ทำได้แบบนั้นเนี่ย ต้องเป็นคนที่เขาเชื่อมั่นแล้วก็รักในคริปโตมากๆ เขาถึงจะถือนานขนาดนั้นได้นะครับ ถ้าเอาความเห็นผม ความเห็นผมคือตลาดคริปโตเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการลงทุนถือยาวสักเท่าไหร่นักนะครับ นอกจากจะเป็นเงินที่เย็นแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนจริงๆ เงินเย็นคือยังไง ทุกคนจะเห็นว่าหลายๆคนที่กำลังลงทุนคริปโตตอนนี้เนี่ย พอมันลง พอมันลง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย กลายเป็นว่าเป็นเดือดเป็นร้อน นั่งไม่ติดเก้าอี้หรือว่าเอาเงินใส่เยอะเกินไป เอาเงินร้อนมาเล่น นั่นคืออาการของคนที่เอาเงินร้อนมาเล่น ไม่ใช่เงินเย็นมาเล่น ถ้าเกิดว่าเอาเงินเย็นมาเล่น เอาเงินเย็นมาลงทุน เราจะไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนกับการที่ ราคาคริปโตมันลงนะครับ ประมาณนี้ก็คือถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำหรือว่าถ้าเกิดว่าเอาแบบเหมาะที่สุดจริงๆ คือการเทรด คือการซื้อถูกแล้วไปขายแพง นี่คือจะเหมาะกับตลาดคริปโตมากกว่า แต่ก็จะมีระบบอีกระบบหนึ่งที่เป็นระบบ saving ก็คือการออมในคริปโตเนี่ยมันจะได้ดอก มันจะเหมือนหุ้นปันผลเลยนะครับทุกคน แต่ว่าในหมวดนั้นเนี่ยมันมีความแตกต่างกับหุ้นอยู่ตรงที่ ถ้าเกิดว่าราคามันลงมาเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่คุ้มอยู่ดี เพราะว่าเงินต้นเราอ่ะมูลค่ามันลงเยอะ ถ้าเทียบกับปันผลที่ได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่ามันไม่ได้คุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่คือในส่วนของคริปโตประมาณนี้นะครับ ข้อดีคือ ถ้าเกิดว่าต้นเทรน เราจะพุ่งแล้วก็ได้กำไรเยอะมากๆ มากกว่าหุ้นหลายเท่านะครับ ถ้าเกิดว่าเข้าถูกจังหวะในคริปโตเนี่ยมากกว่าหุ้นเป็น สิบ สิบ เท่าอะครับทุกคน มันก็เลยทำให้มือใหม่อะสนใจคริปโตซะมากกว่า เพราะว่าเขาอยากรวยเร็ว ถ้าเกิดว่าอยากรวยเร็วในสิ่งที่ไม่เข้าใจหลายๆคนเนี่ยก็จะขาดทุนซะมากกว่านะครับ ข้อเสียของเขาถ้าเกิดว่ามือใหม่หลายๆคน cut loss หรือว่าตัดขาดทุนไม่เป็น ไม่รู้จักตัดขาดทุนเนี่ย หายนะเลยนะครับสำหรับคริปโต ยังไงคนที่ซื้อคริปโตไปแล้วก็ นั่งรออยู่ตอนนี้คือคนที่ cut loss ไม่เป็นครับ ถ้าเกิดว่าจะเทรดเนี่ยต้องรู้จัก cut loss หรือว่าตัดขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่รู้จักตัด cut loss ยังไงก็เสียหายนะครับ สมมติว่าคริปโตมาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ถ้าสมมติว่าผมลงทุนคริปโตตอนนี้ ในจังหวะที่บางคนซื้อไปแล้วมันลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบบนี้ ถ้าราคามันกลับไปที่เดิม คนที่นั่งรอเนี่ยก็จะเท่าทุน แต่ผมได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว นี่คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างคนที่ cut loss กับไม่ cut ก็คือถ้าเกิดว่าตัว Bitcoin ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผม cut ทิ้งเลย เพราะว่าในจังหวะที่ผมเข้าเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดหรือว่ากราฟเนี่ยมันเปลี่ยนเทรนไปแล้ว สำหรับคริปโตก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของหุ้น หุ้นเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ผมชอบที่สุดแล้ว ทำไมผมถึงชอบมัน เพราะว่าราคาที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเคลื่อนไหวตามกำไรของมันนะครับ ตัวหุ้นเนี่ยเขามีกิจการ เขามีบริษัท เขามีหลักมีแหล่ง เขามีที่มาของรายได้ เขามีที่มาของทุกอย่าง พอได้กำไรมันจะเกิดกำไรสะสม ถ้าเกิดกำไรสะสม บริษัทมันจะโตพอบริษัทโตเนี่ยราคาหุ้นขยับขึ้นแน่นอน เพราะว่าตัวมูลค่าของบริษัทนะขยับขึ้น แต่หุ้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือถ้าบริษัทกำไร มันจะมีคนมาดันราคาให้ราคาสูงกว่าที่มันควรจะเป็น นั่นหมายความว่าราคาของหุ้นเนี่ยจะ over value หรือว่ามีมูลค่ามากกว่าที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว ถ้าบริษัทไหนที่เป็นบริษัทดีๆ มูลค่าหุ้นเนี่ยพุ่งสูงอยู่แล้ว นี่คือข้อดีของหุ้น และข้อแตกต่างที่สำคัญมากๆสำหรับผมก็คือถ้าผมมีเงินหนึ่งล้าน ผมกล้าเอาเงินหนึ่งล้านมาใส่ในหุ้น แต่ถ้าเป็นคริปโตเนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่านักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีใครกล้าเอาเงินที่ตัวเองมีทั้งหมดเนี่ยมาลง เพราะว่านักลงทุนคริปโตเนี่ยเขาเข้าใจอยู่แล้วว่า ความผันผวนของคริปโตมันสูง มันทำแบบหุ้นไม่ได้ เพราะหุ้นมันมีพื้นฐานคริปโตมันไม่ได้มีพื้นฐาน มันตี fair value มันตีมูลค่าที่เหมาะสมไม่ได้สำหรับคริปโต นี่คือข้อแตกต่างแต่มือใหม่เนี่ยแห่กันไปลงทุนเพราะคิดว่าคริปโตจะทำให้รวยได้กว่าหุ้น อันที่จริงเนี่ยไม่ว่าจะเทรดคริปโตกับเทรดหุ้น เทรดอันไหนก็ตามสองอย่างเนี่ยมันทำให้ได้กำไรเหมือนกัน มันไม่ได้มีอะไรเร็วกว่า หรือว่ามันไม่ได้มีข้อดีไปทั้งหมดที่แตกต่างจากอีกอันนึง ก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอันไหนมากกว่า จะสังเกตว่าถ้าเห็นพอร์ตคริปโตของนักเทรดมืออาชีพเนี่ยมันเหมือนได้เยอะก็จริง แต่ว่าเวลาโดนมันก็จะโดนเยอะหุ้นเนี่ยเหมือนได้น้อยได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ แต่เวลาโดนมันก็โดนน้อยเหมือนกัน นี่คือข้อแตกต่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสรุปสองอย่างเนี่ยผมยังชอบหุ้นมากกว่ามันเดิม ถ้าใครที่ก็ไม่ได้อยากลงทุนคริปโตอ่ะไม่ได้อยากไปศึกษาอะไรเพิ่มปิดช่องทางนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราลงทุนหุ้นมันดีอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้อง ไปหาสิ่งใหม่ๆที่มันจะทำให้เราขาดทุนหรือว่ามันจะทำให้เราเปลี่ยนแผนการลงทุน ถ้าเราไม่ได้รักในวงการคริปโตไม่ได้อยากไปศึกษามันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนในหุ้นดีแล้วนะครับ หลายๆคนบอกว่าลงทุนในคริปโต มันดีกว่าไม่ชอบหุ้นก็ต้องศึกษาให้มันดี ศึกษาให้มันละเอียด แล้วก็หาทางหนีที่ได้ แล้วก็อยู่กับคริปโตให้ได้ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ได้ในระยะยาวเนี่ยยังไงซะตลาดคริปโตก็สามารถทำกำไรให้ทุกคนได้เหมือนกันนะครับ ความเห็นตอนนี้เนี่ยคนที่ไปลงทุนคริปโตจะมองว่าหุ้นมันอืด หุ้นมันช้า ลงทุนหุ้นไปทำไม รวยก็ช้า มันไม่ได้ดั่งใจ มันรวยช้า ผมก็เลยอยากให้ทุกคนฉุกคิดว่าตาม Facebook ของทุกคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าตลาดคริปโตอ่ะ ถ้ามันสำเร็จง่าย ผมไม่ได้บอกว่าคริปโตมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทุกคน คริปโตมันเป็นไปได้ ทุกการลงทุนเป็นไปได้ทั้งหมดเลย แต่ว่าถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ณ ตอนนี้เนี่ย คนที่เขาลงทุนหุ้น คนที่ประสบความสำเร็จในหุ้น เขาก็มีชีวิตที่เขาอยากได้ ก็คือเขาเทรดได้ เขาทำกำไรเยอะเป็นก้อนๆได้ แต่ในทางกลับกัน ลองสังเกตว่าคนที่ลงทุนคริปโตตอนนี้เนี่ย ยังไม่ได้มีใครที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบสูงสุด พอที่จะเขย่าโลกใบนี้ได้เหมือนกับที่คนที่ลงทุนในหุ้นนะครับ ในอนาคตมันอาจจะมีก็ได้นะครับทุกคน มันไม่มีอะไรแน่นอน ในอนาคตเนี่ยผมมั่นใจว่า มันต้องมีคนที่ รวยมาจากวงการคริปโตแน่นอน แต่ว่าก็อาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนตลาดหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนคริปโตมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าจะลงทุนก็ศึกษาแล้วก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ และที่ผมยังชอบแล้วก็ลงทุนในหุ้นมากกว่าเหมือนเดิมก็เพราะว่าตลาดหุ้นให้อะไรกับผมเยอะจริงๆครับทุกคน ให้หลายๆอย่างที่ผมอยากได้ ให้โอกาสที่ผมไม่เคยเห็น ให้โอกาสที่ผมไม่เคยเจอ แล้วก็สอนบทเรียนทั้งเรื่องความล้มเหลว ทั้งเรื่องความสำเร็จให้ผมได้เยอะมาก นี่ผมยังไม่ถึงเป้าที่ผมอยากจะได้เลยนะครับ ตลาดหุ้นยังให้ผมได้เยอะขนาดนี้ ถ้าถึงเป้าผมก็คงจะได้ทุกอย่างที่ผมอยากได้แล้วล่ะครับทุกคน นี่ก็เป็นข้อดีของหุ้นนะครับ ถ้าถามผมตอนนี้เนี่ย ผมยังเข้าข้างหุ้นเยอะกว่าอยู่นะครับ เพราะว่าทรัพย์สินที่ผมรักที่สุดตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นคอนเทนต์หลักก็จะเป็นหุ้นเหมือนเดิม แต่ว่าไอตัวคริปโตเนี่ยผมเอามาเสริมให้ทุกคนเผื่อหลายๆคนอยากลองไปศึกษาดูว่ามันพอจะเป็นเงินได้ไหม หรือว่า มันพอที่จะลงทุนได้ไหม อันนี้เนี่ยผมเอามาเสริมให้ทุกคนเฉยๆเผื่ออยากลงทุนนะครับสำหรับหุ้นคริปโตก็ประมาณนี้นะครับ ชอบอันไหนเนี่ยก็ไปทยอยศึกษาดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ